ช่วง Celluloid Beat
หลังจากภาพยนตร์ภาคย้อนเรื่องราวของ Hunger Games อย่าง The Ballad of Songbirds and Snakes สามารถโกยรายได้อย่างน่าประทับใจที่ 337 ล้านเหรียญสหรัฐทั่วโลก จากทุนสร้างที่ 100 ล้านเหรียญสหรัฐ ทางสตูดิโอ Lionsgate ก็เตรียมส่งภาพยนตร์ prequel อีกเรื่อง ซึ่งจะเป็นการต่อยอดเรื่องราวที่เกิดขึ้นใน Panem โดยเรื่องใหม่นี้จะอ้างอิงจากนิยายเรื่องใหม่ของ Suzanne Collins ชื่อเรื่อง Sunrise on the Reaping ซึ่งเธอกำลังเตรียมคลอดในปี 2025 นี้เองโดยผู้กำกับ Francis Lawrence ซึ่งกำกับทั้งแฟรนไชส์ของ Hunger Games ก็ได้ดึงมากำกับการแสดงอีกครั้ง โดย The Hunger Games Sunrise on the Reaping จะพาไปดูโลกของ Panem 24 ปีก่อนเหตุการณ์ใน Hunger Games และ 4 ทศวรรษหลังจาก The Ballad of Songbirds and Snakes โดยจะเริ่มในเช้าของการแข่งขัน Hunger Games ครั้งที่ 50 หรือที่รู้จักกันในนาม Second Quarter Quell ซึ่งในการแข่งขันครั้งนี้ Haymitch Abernathy ซึ่งแสดงโดย Woody Harrelson ได้เข้าแข่งขัน ซึ่งหากจำกันได้ในเวลาต่อมา Haymitch นั้นได้กลายเป็นที่ปรึกษาให้กับ Katniss และ Peeta ใน Hunger Games ครั้งที่ 74 แฟรนไชส์ Hunger Games ถือว่าเป็นแฟรนไชส์ชิ้นโบแดงของ Lionsgate เพราะสามารถโกยรายได้รวมกว่า 3.3 พันล้านเหรียญสหรัฐใน Box Office ทั่วโลก โดยเรื่อง Catching Fire ซึ่งฉายในปี 2013 เป็นภาพยนตร์ที่ทำรายได้สูงสุดในแฟรนไชส์ที่ 865 ล้านเหรียญสหรัฐ สำหรับเรื่อง The Hunger Games Sunrise on the Reaping มีกำหนดเข้าฉายในปี 2026 ค่ะ